อ่า
ได้เลยอ่ะพี่แจ๊คคนเรียกร้องเยอะตลอด
อ่าฮะ
มีไดเรกมาเต็มเลย
เยอะมากไม่รู้
เออ
อะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เออ
เออเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องเป็นต้องเป็นเราด้วยวะ
เราทำถึงหรือเปล่าแต่ละรอบที่ทำ
ไม่รู้แต่ว่าจริงๆแล้วบอกเลยนะมัน มันเครียดนะ
<laughs> จากใจเลยนะ
ก็จะว่าบางไอ้บางคนอ่ะเราทำได้
ครับ
แต่พอบางคนทำไม่ได้มันรู้สึก
เออ
มันกดดันอ่ะ
เออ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 
เพราะเพราะเราเวลาเราเราทำเราก็อยากทำให้มันเหมือนนึกออกปะ
อ่าอ่า
บางทีก็งอแงกับพี่ต้อยแล้วบอก
เออ
พี่ผมไม่ถนัดเลยอย่างเงี้ยแต่ก็เล่นให้เขาแหละ
เออเออเออ เออ
ใช่
แสดงว่ากายตอนนี้แบบแอบเครียดนิดนึงแล้ว
เออก็ยังบอกไม่เป็นตัวเองก็แทบจะไม่เป็นตัวเองจริงๆนะ
เออ เออแต่ก็แต่
เป็นเป็นทุกคนยกเว้นตัวเอง
ใช่
อืมแต่แต่จะไม่เลิกทำใช่ไหม
ก็แล้วแต่ผู้กำกับแหละก็แล้วแต่พี่ต้อยเขาแหละเราก็
กับกับเออ เออ
เราก็ทำตามที่เขาสั่งมานั่นแหละ
เอออย่างอย่างล่าสุดนี้คือกินหัวหอมถ้าจริงๆถ้าต้องกินหอมแดงอย่างเงี้ยลูกใหญ่ๆพี่แจ๊คไหวไหมครับ
เออ เหรอ ผมว่าให้พิงกี้ก็กินคนเดียวแหละดีนะ นี่ขนาดคนกินเป็นน้ำตายังแตกขนาดนั้น
เราเราไม่น่าละ
ใช่
ร้องอะไรให้ทำแบบว่าพี่เลนพี่เลนบ้างไหมคะพี่แจ๊คแบบแปลกๆอะไรเงี้ย
หนักสุดที่รู้สึกว่าไอ้นี่นะ
โดดน้ำเหรอ
ที่ทำมาอย่างอื่นนะเฉยๆหมดเลย
อ่า
รู้สึกว่า แต่ที่รู้สึกว่าส่องกระจกแล้วแบบทำไมกู
เปิ้ลไอริน
มองกระจกอะแต่งตัวเสร็จแล้วมองกระจก
เปิ้ลไอริน
เออ คือเราไม่ได้อะไรนะบอกว่า
เออ
เออ
มองกระจกแล้ว เฮ้ยกูต้องทำอะไรถึงขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
อันนั้นน่ะหนักหนักสุดแล้ว
เออ
เออ
ที่ทำพี่เปิ้ลในหนักสุด
เออ
เออ
ใช่
เกิน
กระแสตอบรับดีมาก
เออแต่กระแสมันตอบรับดีนะ
แต่กระแสตอบรับดีนะ
ใช่
จนดีกว่าแทบจะสูสีกับ
ต้นฉบับ
ต้นฉบับ
ต้นฉบับเลยนะ
เออแต่ถามเป็นตั้งแต่เล่นตลกมานะไม่เคยรู้สึกอะไรเลยไม่เคยอายอะไรเลยมีอันเนี้ย เชื่อไหมส่องกระจกแล้วแบบ ไอ้ถามว่าอายไหมไม่ได้อายแต่แต่แต่คือนั่งก็มองแล้ว
ไม่ถนัด เออ
ทำไมกูต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยวะอะไรเงี้ย
เออเออเออ คือไม่ใช่เงิน knock everything knock แจ๊ดด้วย
ใช่
อ่า
พี่เปิ้ลเขาบอกว่าคลายมากแต่แค่ข้างล่างไม่คลายมัน
สนุกดี
แค่ข้างล่างตึงกว่า
ตรงไปหน่อย เออ
อ๋อข้างล่างตรงกว่า
เออ
ใช่ใช่
ตอนใส่ชุดลำบากใจไหมพี่แจ๊คตอนใส่ชุดลำบากใจอยู่ไหม
ฮะ ไอเราเป็นตลกเราแต่งได้หมดแล้วเสื้อผงเสื้อผ้าแต่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นพอหยิบชุดมาใส่ก็อย่างที่บอกอ่ะ เฮ้ยทำไมต้องเป็นกูแล้วทำไมต้องอะไรขนาดนี้ด้วยวะอะไรเงี้ย
เออ
แต่พอออกมากระแสก็ก็ดีก็ขอขอบคุณ
เออ
ทุกคนด้วยแล้วกันครับ
แต่มุกเลียนแบบมันสบายใจกว่าไหมพี่เพราะว่า
ไม่อะเอาจริงเลียนแบบไม่สบายใจนะไม่เหมือนเล่นตลกนะ
ไม่สบายใจ
อืม
เล่นตลกง่ายกว่านะ
อ่าฮะ
อืม
เราไปเป็นคนอื่นอะ
อืม
นึกออกว่าแล้ว แต่จริงอะเป็นคนก็ชอบเลียนแบบไปแหละแต่ว่าบางคนไม่ถนัดบางคนถนัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
อืม
เป็นเป็นยากนะ
มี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 อันไหนที่ทำแล้วต้นฉบับโทรมาหาบ้างไหมพี่แจ๊ค
ฮะ
ต้นฉบับโทรมาหาบ้างไหมแบบว่าเฮ้ยชื่นชมนะเหมือนนะอะไรอย่างเงี้ย
มี
มีเช่นเช่น
ตอนชูวิทย์กับสันทนะ
<laughs> เขาว่ายังไงพี่
มีสายตรงโทรมาหาพี่บอล
เออเขาว่ายังไงพี่
เออถามว่า เล่นกันแบบไหนเหรออะไรอย่างเงี้ยก็บอกฮ่าๆก็ไม่มีอะไร
เออ
แต่เขาก็ชอบ
อ๋อ
ใช่ใช่เพราะเห็นเขาเห็นรูปแชร์ไง
จ้าจ้าเออแต่ก็เหมือนอยู่
ใช่ใช่ ใช่ใช่
สวยมากเออมีอะไรไหมเออโอเค
ครับผม
ถึงน้องแตงไทย
เออ
อ่าอ่า
จ้า
ตอนนี้ก็ cover เป็นพี่ แจ๊สเต็มที่เหมือนกัน
ก็เราก็ ก็อย่างบอกกันแล้วมันเราจะไม่ได้ผลักดันไม่ได้อะไรนะ
อืม
ก็คือ เขาชอบอะไรให้เขาไป ทางของเขาอะ
อืม
ทางของเขาเพราะเราเชื่อว่า เด็กอะเวลา ได้ทำอะไรที่เขาชอบอะเขาเขาจะเขาจะ enjoy อะไรอย่างเงี้ยใช่เราไม่อยากไปบังคับไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าเขาเองก็เป็นคนที่พูดเก่งสื่อสารเก่ง
จริงๆจริงๆแล้วเขาคล้ายๆผมนะตอนเด็กๆอะเขาเขาไม่ได้กล้าซะทีเดียวนะ แต่เขามีของ แต่เขาไม่ได้กล้าในทุกๆที่นะ
อืม
แต่เขามีของของเขานั่นแหละ
จ้ะจ้ะ
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนก็เหมือน
เออ
น่าจะเหมือนผมแบบ ใช้คำว่าเก้าสิบเลยนะเหมือนเหมือน เราเห็นเรารู้ว่าเราตอนเด็กเราเป็นไงแล้วเรามองลูกเรารู้สึกอย่างนั้น
เหมือนเห็นตัวเองไหมคะพี่แจ๊ค
เหมือนใช่เหมือนมาก เขาเหมือนจริงๆเหมือนก็ไม่ได้เด็กพูดมากพูดแจ๊ะแจ๊ะอะไรไม่ใช่นะ
เออ
ก็พูดไม่ได้เยอะ
กล้าแสดงออก
ใช่แต่เขามีอะไรอ่ะไม่รู้จักที่ดูลูกนะ
แต่ถ้า ถ้าเกิดน้องจะเดินเดินทางสาย entertain อะไรอย่างเงี้ยพี่แจ็คโอเคไหมพี่แจ็ค
ใจลึกๆก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะ
เออเออเออ
ใจลึกๆก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะเพราะเพราะ อยาก อยากให้เขา ประสบความสำเร็จแบบ เราอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่แค่ได้เท่าเราอ่ะเขาก็
อืมอืมอืม
เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงอะไรได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงตัวเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเขามีดูมีแววนิดนึงพี่แจ๊คแบบว่าปูทางยังไงหรือปลูกฝังยังไงไหมมี
ก็แล้วแต่เขานะเอาจริงๆว่าแล้วแต่เขาอ่ะสมมติว่า อ่า อยู่ๆเขามาพูดว่าเขาอยากทำช่อง YouTube อ่ะเราก็
จ้ะ
support ตรงนี้
เออ
ก็ให้เขาทำไป
เออ
จบอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็จะไม่ยุ่งวุ่นวายอะไรเขาเลยแม้แต่นิดเดียวเวลาถ่ายคลิปนู่นนี่นั่น
อืมอืม
ก็ปล่อยให้เขาอยู่กับทีมถ่ายของเขาไปเลยอะไรแบบเนี้ย
เออเออ
ใช่ใช่
เราแอบห่วงอะไรบ้างไหมคะในยุคโซเชียลมันอาจจะมีแบบทั้งกระแสทั้งด้านลบด้านบวกอะไรอย่างเงี้ย
มันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วแหละแต่ถ้าสมมติมันเกิดขึ้นจริงๆนะแต่ตอนนี้มันอาจจะมีแหละแต่เราอาจจะไม่เห็นก็ได้
จ้ะ
บางคนแบบมาลื้อเรื่องลูกเรื่องนู่นเรื่องนี่อะไรเงี้ย ถ้าเขามาถามแล้วก็คงจะบอกว่าอย่าไปสนใจ
ครับ
ใครมาเม้นอะไรรู้สึกว่าไม่โอเคลบทิ้ง
อืม
เถียงไปไม่มีประโยชน์เพราะเถียงไม่ได้เจอหน้า
อืม
ใช่ป่ะเจอหน้ายังยังยังอะไรกันได้แต่ถ้าไม่เจอตัวก็แบบไม่มีประโยชน์อะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ประมาณนั้น
เออ
อย่างพี่แจ๊คพี่แจ๊คเองมี limit ให้น้องไหมคะว่าเอ้ยได้ประมาณนี้นะได้
แม่เขาจะจัดการหมดเลย ผมก็จะเป็นคนไม่ค่อยอะไรกับแตงไทยเท่าไหร่ ก็จะมีบ้างที่ต้องถ้าสมมติแจงเขารู้สึกว่าต้องต้องเป็นผมแล้วอ่ะเขาก็จะบอก
อืม
แจ๊ดไอ้นี่ลูกนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แม่เขาจะเป็นคนจัดการทั้งหมดแหละส่วนใหญ่ก็จะเป็นแจง
อืม แต่น้องยังยังเด็กมากถ้าเกิดเจอกระแสจริงๆพี่แจ๊คคิดว่าน้องรับมือไหวไหมครับ
เราก็ต้องอยู่ช่วยเขาอะเราครอบครัวเดียวกันอะเกิดอะไรขึ้นมันก็ต้องคุยกันที่บ้านอยู่แล้วอะไรแบบนี้
เขาเนาะเออ ครับ แต่ใดเราก็คัดกรองคอนเทนต์อยู่แล้วเนาะช่วยดูแล
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
โอเค
พอถามเรื่องรถหน่อย
เอาเอารถรถ อ่ะอ่ะ
จ้า
ฮือฮาผ่อนรถหรูในเวลารวดเร็วมากทำได้ยังไง
ครับ ก็ขอบคุณเมียนะ
อ๋อ
ไม่ขอบคุณใครนะว่าเพราะจริงๆทีแรกอะจะไม่ได้ไปเอาแต่อยากได้ไหมอยากได้แต่ตอนนั้นน่ะ
อืม
คือ แจงจะรู้ว่าอันคันนี้เป็นรถในฝันคันเดียวเลยไม่มีคันอื่นเลยนะ
อ่า
ไม่มีเลยนะคันนี้คันเดียวเท่านั้นน่ะถ้าเขาจะขับได้ขับยันแก่หรือเก็บไว้ให้ลูกขับได้อะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
แล้ว ตอนเมื่อก่อนอะ ไปมอเตอร์โชว์ แล้วเห็นรถคันนี้แต่เป็นมือสอง อยากได้มาก แต่ตอนนั้นพ่อเป็นมะเร็งไว้ก็เลยเก็บไว้ดีกว่าจน อยู่ๆแล้วว่าออกรถช่วงโควิดนะแจงเขาบอกว่า จะเอาไหมเขาคงเห็นว่าเราอยากจะได้แหละ แต่ถ้าถ้ามึงเอา มึงต้องเหนื่อยมากกว่าเดิมนะอย่ามาบ่นอิดออดนะเพราะปกติมันขี้บ่นไงเวลาทำงานเยอะๆจะจะบ่น มึงต้องเหนื่อย อ่ะได้ ก็หนังเรื่องนี้แหละ หนังเรื่องนี้แหละที่ที่ปิด รถหมดเลย ใช่แต่แจงเขาเป็นคนจัดแจงให้นะเขาเป็นคน
หมายถึงบริหารให้
ใช่เขาเขาอยู่อ่ะเขาอยู่เบื้องหลังเบื้องหลัง
การบริหารเนี่ย
รถเออก็ต้องก็ต้องขอบคุณเขาอะ
ตกลงขายหรือไม่ขาย
แล้วสรุปขายนี่มันคือยังไงอะคะพี่แจ๊ค
อันนั้นเมาเมาก็จะปมเวลา แจงจะรู้ดีเวลาเมาจะเป็นคนแบบ ถ้าเมาเมื่อไหร่อะจะชอบ
เออ
จะชอบเป็นแบบ
ปล่อยของเหรอ
เซ็งๆกับชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแบบเออพอเมาก็จะเป็นละ เหนื่อยไปปะวะมันก็เลยมาไกลแล้วนี่หว่าทำไมต้องไปพยายามแต่ตื่นเช้ามาก็เหมือนเดิมไม่ไม่มีอะไร
สรุปไม่ขายเนาะ
ตัวไม่ขาย
ไม่ขาย
รักมาก
ขายทำไมอ่ะ แต่พูดเล่นกับแต่อ่านพูดเล่นกับแจงแหละที่บอก
เออ
ขายเถอะนู่นนี่นั่นอ่ะใช่